안녕하세요นะครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวตัวละครที่ได้มาจากการเที่ยวรอบโลกนะครับผมนั่นก็คือน้องมากุโดรินั่นเอง ส่วนตัวที่ลุงเลือกมานะครับผมก็จะเป็นน้องมากุแบบธรรมดาเนาะส่วนเวอร์ชันลูกโลกนะครับผมยังไม่ได้เลือกเดี๋ยวจะเลือกแน่นอนรอเก็บใหม่ก่อนนะครับ อ่าเรามาทวนความสามารถของน้องมาคุโดริกันคร่าวๆกันเลยดีกว่าเนาะความสามารถแรกนะครับผมเมื่อเรามาถึงมุมใดๆก็ตามเนาะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่เราจะสร้างแลนด์มาร์คผุดแบบสุ่มอ่าแล้วก็ทอยเต๋าต่ออีกหนึ่งครั้งนะครับผมจำกัด สอง ครั้งด้วยกันสำหรับ skill นี้เนาะส่วนอีกความสามารถหนึ่งนะครับผมใน turn ของฉันเมื่อเรามาตกแลนด์มาร์คของเราเนาะมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับ recharge นะครับผมแล้วก็เมื่อเรามาถึงพื้นที่ก่อสร้างหรือว่าตกแลนด์มาร์คนะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ teleport ไปยังมุมหรือว่าพื้นที่พิเศษใดๆก็ได้เนาะอ่าโอเคก็เอามา combo กับ skill แรกนะครับผมที่ตกมุมแล้วก็สุ่มสร้างแลนด์มาร์ค เหมือนจะเป็นสายวิกนะครับผมแต่ลุงเล่นน้องเป็นสายลมเนาะโดยเอามา combo กับนี่จี้ดุดมุมที่ถูกปลุก คิดว่าไหวไหม ลุงคิดว่าไหวนะครับผมถึงแม้ว่าเซิร์ฟเก่าจะมีการป้องกันที่เยอะแยะมากมายมากแต่ลุงมีหมัดนวมสับเปลี่ยนนะครับผมเอาไว้สลายการป้องกันเขาเนาะแล้วลุงยังใช้แปนพิเศษนะครับผมเอาไว้ไปมุมให้บ่อยยิ่งขึ้น อืม อันนี้ก็คือคิดได้เมื่อกี้เลยนะครับผมคิดได้ก็รีวิวเลยเนาะถ้าใครมีเซตที่ดีกว่านี้นะครับผมก็สามารถแนะนำลุงใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวถ้าลุงมีจี้เดี๋ยวลุงจะเอามาเล่นดูเนาะโอเคเราไปดูกันดีกว่าว่าน้องมากุโดริตัวละครเที่ยวรอบโลกจะโหดหรือไม่ โอ้ let's go ในตาแรกนะครับผมเราก็มาเจอกับน้องจอห์นวูชีเหมือนจะเป็นจอห์นวูชีที่ถูกปลุกด้วย อ่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเรามี skill หมัดนวมเนาะที่สามารถต่อยเขาไปยังเมืองของเรา แบบล็อก อ่าพอต่อยแบบล็อกเสร็จนะครับผมเขาก็ยกเว้นข้ามมาทางไม่ได้ไงเอ้ยสบายมาก โอเค มาตรงนี้แล้วก็พยายามอยู่หลังเขาไว้เพราะว่าเขามี หมวกไหม ไม่มีนะครับผมไม่สามารถเปลี่ยนเราให้เป็นหุ่นไลกาได้แต่ ก่อสร้างแลนด์มาร์คได้ไวมากเบิ้ลสองก็แล้วกันไม่ได้นะครับผมได้สี่เออก็นึกว่าได้สามได้สามน่าจะ ตกมุมอยู่นะครับผมโอเคตกมุม เดี๋ยวขอทำการลงมุมตรง เออเขาทำอะไรแล้วไม่โอ้เขามีหมัดเขามีหมัดงั้นลงมุมตรงนี้นะครับผม เอ้ยไม่สุ่มด้วยอ่ะ เอ้ยทำไมไม่สุ่มทำไมไม่สุ่มทำไมน้องไม่สุ่ม เอ๊บ
랜드마크 선택하세요.
อย่าบอกนะ เมื่อกี้คือสุ่มใช่ไหม ดังนั้น skill สุ่มของน้องนะครับผมก็จะสุ่มตามลำดับเนาะ ก็คือเมืองของเราก่อน เมืองของทีม แล้วก็พื้นที่ว่างเปล่านะครับผม จบเลย จบ ใช่ปะ ไม่ใช่ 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 อันนี้มันความสามารถของเป็นพิเศษที่ออกอีกหนึ่งครั้ง เออ เรางงอะไรก่อน อ่า อืม เข้าใจละ รู้ละ ว่าตัวเราอะเอามาคอมโบกับจี้อะไร จี้ของเขานั่นเองนะครับผม โห แต่เราไม่มีอะเนาะ ทำไงดีอะ เออ ทำใจนะครับผม ปิ้ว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  ทอยคู่หกครับ ปิ๊บ อย่างน้อยก็ทอยถอยหลังเขา ได้แปดครับผม ตืบ เป็นไง รีไหม เฮ้ย ทำไมไม่ออกเลยอะ แปลกๆ ลุงคิดว่ามันแปลกๆ อืม มัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะไม่ออกเลยเหรอ What? What? What that? เดี๋ยว ดูก่อนนะครับผมว่าตัวเขามีความสามารถในการดักบินหรือเปล่า มีดักบิน หกสิบเปอร์นะครับผม เราจะเสี่ยงไหม เอ่อ เราไม่เสี่ยงดีกว่า ชึบ โอเค อืม อ่ะ มาตรงนี้อ่ะ เฮ้ย ทำไมมันไม่ออกอ่ะ ทำไมความสามารถน้องไม่ออก ต้องตกมุมไหนเนี่ย ต้องตกจุดสตาร์ทเหรอ เมื่อกี้เราก็ตกจุดสตาร์ทนะ อ่ะ สิบสองดูก็ได้ จึ๊บ อ่า จะได้ต่อยเขา แปลบ โอ้โห วนนะครับผม recharge แล้ว โอเค recharge เสร็จปุ๊บ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ เว่ ว่านะครับผม ก็ไม่ออกอยู่ดี เออ ทุกคนช่วยด้วย อ่า ทอย ขี้เก้า เอ้ย เขาถอนหายใจมาแล้ว เดี๋ยวก่อนใจเย็น อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งถอนหายใจ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราเพิ่งเล่นตัวนี้ครั้งแรกนะ มันก็เป็นแบบนี้แหละ เฮ้ย เออ โอเค ดูครับ เรียบร้อย อย่าบอกนะว่ายกเว้นข้ามผ่านทางนะ ไม่ยกด้วย ห้าสิบเปอร์หายไปแล้ว ฟิว เรียบร้อย จบ เชิญ เกมเลย ตาต่อไปนะครับผมก็มาเจอกับน้องบอทเนาะอ่าอาทิตย์นี้เปลี่ยนเป็นน้องโอลินแล้วนะครับผมมีใครได้น้องโอลินแล้วบ้าง เอามาโชว์ลุงหน่อย โอเคน้องโอลินมีความสามารถในการบัตรเชิญปาร์ตี้เรานะครับผมก็เป็นสายลมเนาะ โล่เราก็มีแค่สองครั้งนะครับผม ถ้าเกิดว่าน้องโจมตีอย่างหนักหน่วงก็สู้ไม่ได้เนาะ โอเคดูแถว ไม่ใช่สิดูสีช่องหน้าหลังสิ เบิร์นสองครับผมจบ turn เดี๋ยวเราจะทอยสี่ข้างหลังเนาะ อืม แล้วก็ warp มาตรงนี้ครับ กดสร้างเมืองไป เอ้ยผุดด้วย นี่เขาลองอีกรอบดิ เฮ้ยหนนเมืองมันไม่ผุดอะ ทำไมอะไม่เข้าใจอะเราไม่เข้าใจอะ ก็ก็ skill มันแปลมาอย่างนี้เลยนะ แบบตกมุมแล้วอะสุ่มเมืองผุดอะ อีกรอบไหม มันเก้าสิบเปอร์มันจะไม่ออกเลยเหรอฮะเฮ้ยอ่ะ ไม่ออกจริงด้วย อืมจบ turn ตัดการ์ดไหม โอเคไม่ตัดครับผม ทอยห้า แล้วก็ไปลงเมืองของเราอยู่ดี พี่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  จัก เหมือนจะไม่ได้เห็นความสามารถน้องเลยเนาะ เออ นั่นน่ะดิ อีหยังเนี่ย อือหือตาต่อไปอุตส่าห์หนีมาเล่นด่านโลกแล้วนะครับผม <laughs> ก็ยังมาเจอกับน้องโอลินเนาะแสดงว่าอาทิตย์เนี้ยพรุ่งเนี้ยลุงได้น้องโอลินมารีวิวแน่ๆเลยถ้าเจอบ่อยแบบนี้นะครับผม อ่าแต่ไม่ต้องห่วง น้องโอลินเจอได้วันละสองครั้งดังนั้นวันนี้ของลุง เจอน้องโอลินเต็มแล้วนะครับผมลุงจะไม่เจอน้องโอลินอีกต่อไป แต่ลุงก็จะเล่นอยู่นะอ่ะเล่นกับน้อง <laughs> นานๆที่จะเจอบ่อยขนาดนี้นะครับผม เขาเล่นดูหน่อยกันละกัน โอเคสิบสองครับ เรียบร้อย เตะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ทอยสิบสองเลยก็ได้อะ ไม่ได้ ว่าจะทอยเบิร์เลยก็ได้แล้วไปที่คุกอะ ปิ้ว นี่ไง หูกว่าจะออก ออกแล้ว แสดงว่า สุ่มเมืองผุด บน พื้นที่ของเรา เท่านั้นหรือใช่ไหม จริงด้วย แก้ skill ใหม่นะครับผมก็คือต้องตกลงบน มุมตอนที่เรายังมีเมืองของเราอยู่ที่ไม่ใช่เป็น landmark เนาะ มันถึงจะอัพ จบ <laughs> ก็นึกว่าจะเป็นตัวละครที่โหดเออไม่โหดเลยครับผมน้อง โอเคงั้นเอามาเล่นกับ เดี๋ยวนะถ้าเป็นความสามารถแบบเนี้ยจะเอามาเล่นกับจี้อะไร เพราะว่าจี้แต่ละจี้ที่ไปมุมอ่ะมันก็สร้างแลนด์มาร์คทั้งหมดอ่ะ ใช่ไหม เออ สงสัยนะครับผมสงสัย โอเคล้มแล้วเรียบร้อย อืมง่ายมาก ในตาสุดท้ายนะครับผมเราก็มาอยู่กันในด่านอุโมงค์น้ำเนาะ <laughs> มาเจอกับอันนี้ไม่ใช่บอทนะครับผมอันนี้คือคนเล่นจริงๆเนาะแต่เล่นตัวบอทก็คือเจ้าชายอาเธอร์นั่นเอง อ่ะมาดูกัน แล้วมาดูความสามารถของเรานะครับผมความสามารถที่แท้จริงก็คือเมื่อเราทำการตกมุมนะครับผมเราจะสุ่มสร้างแลนด์มาร์คบนเมืองของเรา เก้าสิบ เปอร์ก็ถึงว่าแหละเอ้ยทำไมมันถึงเยอะแปลกๆเก้าสิบ เปอร์ ก็คือบนเมืองของเราเท่านั้นเนาะเท่านั้นเลย เท่านั้นนะครับเท่านั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเท่านั้น สิบสองไป โอเค สายวิกปะเนี่ย สายวิกนะครับผม ปึ๊บอืมแบบนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแฮะ มาตรงนี้ก็ได้ แล้วก็กดก่อสร้างตรงตรงไหนตรงนี้ไป แล้วเราจะทอยเบิ้ลสองไปข้างหน้านะครับผมไปซื้อเมืองเขาตัดเขาก่อนเพราะว่าเขาเป็นสายวิกอะเนาะ โอเคทำการ ใช้ไปเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่มีเงินสร้าง อ้าวแต่ด่านนี้เมืองไม่แพงนี่ อ้าวลืม <laughs> แล้วก็ทอยอะไรก็ได้นะครับผมไปข้างหน้าแต่ทอยได้เบิ้ลก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะตกมุมนะครับผมอัปเกรดแล้วก็ทอยออกมาอีกหนึ่งรอบ อ่า แปดไหมแปดไหมแปดไหม แปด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 โอเคแปดไปข้างหน้านะครับผม อุ้ยอู้เมืองเรารอด อ่ะลงมุมอีก อ่าลงมุมแบบนี้ ดีนะครับผมดีก็มามุมตรงนี้ โอเคแล้วก็ดูดเขาเมือง นี่ อ่าเรียบร้อย จบเทิร์น สี่สิบห้าเปอร์ตกมุม เอ่ย ตก landmark แล้ว warp ไม่ใช่สี่ สี่สิบห้าคือตก landmark และ recharge ห้าสิบตก ยังไม่ได้กด เดี๋ยว เดี๋ยว เมาส์อยู่นี่ <laughs> ยังไง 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 กดคู่ก่อนนะครับผม แล้วก็กดปล่อยอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะ แบบนี้ก็ได้เหรอ ได้ กดไปแล้ว อ่ะ มาตรงนี้ เอ๊บ แล้วก็ตกมุมเหมือนเดิม ตกมุมเหมือนเดิม ขอมุมนี้ก็ได้นะครับผม โอเค แล้วก็ทำการดูดเหมือนเดิมด้วย อ่า ดูดเมืองนี้ พอเดี๋ยวจะตกมุมอีก แล้วก็ดูดอีกมุมหนึ่ง แต่ไม่ดูดแล้วนะครับผม ทอยสิบสองไปข้างหลัง อ่า แอบกระซิบนะ ลูกเต๋าใหม่ทอยแม่นมาก อืม แล้วยังไงต่อ วาร์ปมุมอีกแล้วเหรอ เด็ดจริงๆเลยอ่ะ อ่า โอเค เชิญอีก เชิญตรงนี้ครับ เรียบร้อย ตัดนางฟ้าไหม ตัดนางฟ้า ไม่ตัด ทอยเบิล โอเค อ่า เชิญอีกรอบครับผม เดี๋ยวขอเชิญเมืองแพงๆหน่อยก็คือเมืองนี้นะ เอ้ย นับเลขผิด <laughs> อย่าหา อย่า อย่า อย่าว่าลุงเลยนะ อย่าว่าลุง อย่าว่าลุง ลุงขอโทษ ลุงขอโทษ ลุงขอโทษตัวลุงเองนี่แหละ นับช่องผิดอ่ะ โอ้ย เสียดาย น่าจะลงตรงนี้อ่ะเนาะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม เรายังมีโอกาสล้มเขาอีกเยอะแยะ อ่ะ เอ๊ะ เมืองผุดออกบ่อยนะเนี่ย ตอนเราเล่นทำไมไม่ออกเลยอะ ครับผม สิบสองครับ อีกแล้วเหรอ อย่าบอกนะ ทอย สิบสอง อีกรอบอะ ไม่ใช่ ตกเมืองเราอยู่ดีนะครับผม โอเค มีดูดด้วยเหรอ มีดูดแบบนี้เราก็ล้มเขายากอะดิ ไม่น่ายากนะครับผม แค่เราต่อยเขา เขาก็ เออ ดูดไม่ได้แล้ว ต่อยลงมาเมืองเดิมก็ได้เหรอ งั้นถ้าเรามีเมืองเดียวก็ต่อยได้อะดิ ฮึบ โอเค เมืองนี้ครับ ทำไมได้แค่ห้าเองอะ มันเต็มแล้วใช่ไหม อืม เราเป็นสายวิทย์ที่อนาถาจังเลยอะ ฮึบ ไม่ใช่สิ สายล้มดิ โอเค แล้วก็กดตรงนี้ อึ๊บ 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 จบเทิร์น เดี๋ยวเราทอยสี่เนาะ อ้าว ไม่กู้หน่อยเหรอ เออ เป็นงั้นไป อ่ะ โอเค เป็นไงบ้างนะครับผม สำหรับตัวละครฟรีที่ได้มาจากการเที่ยวรอบโลกเนาะ น้องมากุโดรินะครับผม ก็มีการเข้าใจผิดความสามารถของน้องนิดหน่อยเนาะ แต่มันก็ มันมัน <laughs> จะพูดยังไงดี มันก็ดี อ่า มันก็ดี ถ้าไปเล่นกับจี้ก่อสร้างแลนด์มาร์คอื่นๆน่ะ มันก็จะไม่ไปมุมใช่ไหม เออ แล้วเราก็มีแลนด์มาร์คโดยที่เราไม่ต้องไปมุมไง แต่ตัวนี้เราต้องไปมุมไง แต่จี้ที่เกี่ยวกับมุมก็มีอยู่แค่นี้นะครับผม อืม อ่ะ ไม่รู้ละ ยังไงก็ตัวละครฟรีเนาะ เก็บมาหาสะสมไว้ก็แล้วกันนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้หนูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกัน ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผม เอาไว้ลุงจะเก็บอ่าน้องโมกุที่เป็นรูปโลกเนาะ แล้วเอามารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เราจะถึงวันนั้นนะ สู้ๆ เป็นกำลังใจให้กับลุงเองนะครับผม เย่ ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ